ใครที่ถามว่าทรีทเมนต์เข้าหรือยังนะคะวันนี้ก็จะบอกว่าเข้าอีก 500 กระปุกนะครับ แล้วก็รอบนี้ก็จะมีแบบถุงด้วยนะครับ แต่ว่าแบบถุงเราจะไม่ได้ขายในประเทศนะครับ เพราะว่าจะมีตัวแทนที่อังกฤษและก็ออสเตรเลียนะครับมารับไป ซึ่งโชคดีมากๆเลยนะคะเพิ่งเปิดแบรนด์ก็มีตัวแทนที่แบบรับไปขายต่างประเทศเรารู้สึกปลื้มปริ่มมาก ส่วนทรีทเมนต์จะมาบอกเลยนะครับว่าทรีทเมนต์ของเราเป็นทรีทเมนต์ที่เป็นสูตรพัฒนานะครับ ไม่ใช่ทรีทเมนต์ตามกระแสอะไรใด ๆ ทั้งสิ้นนะ คือเราทำมาเพื่อตอบโจทย์ที่ร้านของเรา แล้วก็ให้ลูกค้าได้ใช้ของดีราคาจับต้องได้นะครับ ส่วนใครที่ต้องการเป็นตัวแทนก็เดี๋ยวทักเพจมานะ รอบนี้แบบกำไรจุกๆบอกไว้เลย แล้วก็ที่ร้านก็จะแบบว่ามีจัดเรียงไว้ให้สำหรับลูกค้าที่ทำสีแล้วก็ซื้อไปใช้กลับบ้านด้วยนะครับ ซึ่งเราก็เน้นขายที่หน้าร้านแล้วก็มีตัวแทนด้วยนะครับ ซึ่งตอนนี้บอกเลยว่าแบบ เปิดมาเนี่ยก็ประมาณ 2 เดือนแล้วครับ 800 กระปุกหมดเกลี้ยงเลยครับผม คือรู้สึกดีใจมากเลยเพราะว่ามันตอบโจทย์ลูกค้าจริงๆครับทรีทเมนต์ของเราไม่ใช่ทรีทเมนต์แบบ ตามกระแสใดทั้งสิ้นนะคะ ส่วนนี้ก็จะเป็นถุงที่เตรียมขนย้ายไป ต่างประเทศนะครับ ซึ่งแบบว่าตอนนี้ก็ลูกค้าตัวแทนก็เริ่มแบบกระจายขึ้นเรื่อยๆเลยนะครับ ขอบคุณมากครับ